จังหวัดนครสวรรค์นะคะก็ได้มีการจัดกิจกรรมถวายภัตตาหารเพลและถวายปัจจัยเพื่อที่จะสนับสนุนในโครงการส่งเสริมการศึกษาพระปริยัติธรรมแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรที่วัดท่าพระเจริญพรตค่ะ ที่วัดท่าพระเจริญพรตอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยข้าราชการและพนักงานเอกชนรวมถึงพี่น้องประชาชนได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลและถวายปัจจัยเพื่อสนับสนุนในโครงการส่งเสริมการศึกษาพระปริยัติธรรมแด่พระภิกษุสามเณรเพื่อส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็พัฒนาการศึกษารวมทั้งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่พระภิกษุสามเณรในการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกธรรมบาลีค่ะ
ค่ะ อุทยานการศึกษาวัดท่าพระเจริญพรต การจัดการเรียนการสอนแผนกธรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม พระนิโรธรักขิต เมื่อครั้งดำรงสมณศักดิ์ที่พระอธิการสุนทรขันติโก ได้ขออนุญาตเปิดการเรียนการสอนแผนกธรรม โดยมีนักเรียนปีแรกจำนวน เจ็ด รูป ส่งสอบ สี่ รูป สอบได้ หนึ่ง รูป ปัจจุบันนักเรียนแผนกธรรมมีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อย รูป และนักธรรมชั้นตรีจำนวน สี่สิบสี่ รูป นักธรรมชั้นโทจำนวน สามสิบแปด รูป นักธรรมชั้นเอกจำนวน สิบแปด รูปสำหรับการจัดการเรียนการสอนแผนกบาลีนะคะ วันที่ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ได้ขออนุญาตเปิดการเรียนการสอนแผนกบาลี ปัจจุบันมีนักเรียนแผนกบาลีทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด รูป